ดี ซี วาย Radio Network คิดสารดี
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่รายการคิดสาระดีค่ะ กับมดมัณฑนาเอื้อประชานนท์ค่ะ หลากหลายเรื่องราวสาระดีๆเกี่ยวกับเด็กและเยาวชนค่ะ มาติดตามกันได้ที่นี่เลยนะคะ รายการคิดสาระดี รับฟังทางพอดแคสต์สถานีวิทยุเยาวชนออนไลน์ค่ะ และสถานีวิทยุในเครือข่าย เพื่อเด็กและเยาวชนสร้างสรรค์สังคม ดี ซี วาย Radio Network ค่ะ ในวันนี้ค่ะคิดสาระดีนะคะ มดจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับสภาเด็กและเยาวชนให้มากขึ้น เชื่อได้ว่าหลายคนนะคะ คงเคยได้ยินชื่อสภาเด็กและเยาวชนกันมาบ้างแล้ว แต่เขาเป็นใครกันนั้น วันนี้ค่ะเราจะได้ร่วมพูดคุยกันกับผู้อำนวยการณิชาพัฒน์เพชรพันธ์ค่ะ ผู้อำนวยการกองส่งเสริมการพัฒนาและสวัสดิการเด็กเยาวชนและครอบครัว กรมกิจการเด็กและเยาวชนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่นเลยค่ะ เราได้ยินชื่อสภาเด็กและเยาวชนกันมาค่อนข้างบ่อยค่ะ แต่หลายคนอาจจะไม่รู้จริงๆว่าสภาเด็กและเยาวชนเขาเป็นใครกันค่ะ
ค่ะ สภาเด็กและเยาวชนนะคะ ก็เป็นองค์กรของเด็กและเยาวชนนะคะ ตามกฎหมายนะคะ ที่ทำหน้าที่ที่ส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนนะคะ ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาตนเอง พัฒนาชุมชนนะคะ พัฒนาสังคม ตลอดจนถึงร่วมกันป้องกัน แก้ไขปัญหาของเด็กและเยาวชนในทุกระดับนะคะ โดยเรามีไทม์ไลน์ในเรื่องของการดำเนินการมานะคะ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะคะ
ค่ะ
เริ่มต้นจากการที่เยาวชนนะคะ ได้เสนอให้มีการจัดตั้งสภาเด็กและเยาวชน และมีนำร่องอยู่ที่ สี่ จังหวัด ก็คือที่เชียงราย ที่สุรินทร์นะคะ แล้วก็ปราจีน แล้วก็จังหวัดสตูลนะคะ ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะคะ ก็ได้มีประกาศพระราชบัญญัติส่งเสริมการพัฒนาเด็กและเยาวชนแห่งชาตินะคะ พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบ แล้วก็ได้มีการจัดตั้งสภาเด็กและเยาวชน ในระดับอำเภอนะคะ ระดับจังหวัดในกรุงเทพมหานคร แล้วก็ระดับแห่งประเทศไทยนะคะ รวมทั้งหมด เก้าร้อยห้าสิบหก แห่งนะคะ ทีนี้ปีล่าสุดนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ
ค่ะ
ก็จะได้มีการขยายในเรื่องของการจัดตั้งสภาเด็กและเยาวชนทุกระดับ ก็คือตั้งแต่ระดับตำบลนะคะ
ค่ะ
อำเภอเทศบาลนะคะ ในเขตต่างๆนะคะ ในกรุงเทพมหานคร แล้วก็แห่งประเทศไทยนะคะ รวมทั้งสิ้นเนี่ย แปดพันเจ็ดร้อยแปดสิบ แห่งนะคะ ตามพระราชบัญญัติส่งเสริมการพัฒนาเด็กและเยาวชนแห่งชาติ พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบ แล้วก็แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่สอง พศ สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ ในปัจจุบันเนี่ยมีสภาเด็กเนี่ย มีสภาเด็กและเยาวชนนะคะทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
แปดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด แห่ง เนื่องจากว่ามีการยุบรวมของระดับตำบลแล้วก็เทศบาลนะคะ
ค่ะ
สองแห่งในจังหวัดบึงกาฬนะคะ
ค่ะ
ก็เลยเหลือแค่ แปดพันเจ็ดร้อยแปดสิบ แห่งนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นที่มาว่าสภาเด็กคืออะไร แล้วก็ทำไมถึงต้องมีสภาเด็กและเยาวชนนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
และสำหรับบทบาทหน้าที่ของสภาเด็กและเยาวชนนะคะ เขามีบทบาทหน้าที่ในการทำอะไรกันบ้างอะคะ
จริงๆแล้วบทบาทหน้าที่ของสภาเด็กและเยาวชนนะคะ ก็มีอยู่ สี่ห้าประเด็นนะคะในเรื่องของการส่งเสริมนะคะสนับสนุนและก็เป็นศูนย์กลางของการเรียนรู้นะคะด้านวิชาการ
ค่ะ
ด้านต่างๆด้านการศึกษาด้านสุขภาพการศึกษาอาชีพแล้วก็วัฒนธรรมในท้องถิ่นของเด็กและเยาวชนนะคะ มีการประสานงานระหว่างสภาเด็ก และเยาวชนระดับตำบลนะคะระดับเทศบาลสภาเด็กอำเภอจังหวัดแล้วก็แห่งประเทศไทยนะคะ
ค่ะ
เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะแล้วก็ประสบการณ์ต่างๆในการทำงานของเด็กและเยาวชนหรือว่าในเรื่องราวต่างๆของเด็กและเยาวชนนะคะเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะแล้วก็มีการส่งเสริมสนับสนุนให้เด็กและเยาวชนเนี่ยนะคะได้แสดงความคิดเห็นนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ได้แสดงออกอย่างเหมาะสมอย่างสอดคล้องกับความรู้ความสามารถหรือว่าศักยภาพที่เด็กและเยาวชนมีนะคะเป็นไปตามวัยของเด็กและเยาวชนแล้วก็โดยเฉพาะในประเด็นเรื่องที่มีผลกระทบที่เกี่ยวข้องกับเด็กและเยาวชนที่ที่สังคมอาจจะไม่ได้เข้าไปรับรู้ก็จะเป็นทางหนึ่งที่เป็นช่องทางหนึ่งที่เด็กและเยาวชนสามารถที่จะเสนอผลกระทบที่เกิดขึ้นกับตัวเขาได้นะคะนอกจากนี้เราก็จะมีในเรื่องของการจัดกิจกรรมต่างๆนะคะ
ค่ะ
ในเรื่องของการส่งเสริมแล้วก็พัฒนาเด็กและเยาวชนเนี่ย ให้มีความรู้ความสามารถรวมถึงเน้นในเรื่องของด้านคุณธรรมแล้วก็จริยธรรมให้เกิดขึ้นกับกลุ่มเด็กและเยาวชนด้วยนะคะท้ายที่สุดก็จะมีในเรื่องของการรวบรวมข้อมูลนะคะแล้วก็ข้อเสนอแนะต่างๆหรือว่ามีการประเมินเรื่องที่มีผลกระทบต่อเด็กและเยาวชนในเขตพื้นที่หรือว่าในทุกระดับนะคะแล้วก็ส่งต่อข้อมูลในระดับพื้นที่หรือระดับตำบลเนี่ยให้กับระดับอำเภอให้กับระดับจังหวัดให้กับระดับประเทศไทยเพื่อจะมาเป็นแนวทางในการพัฒนาแล้วก็แก้ไขปัญหาหรือว่าผลกระทบที่เด็กและเยาวชนได้รับในระดับชาติต่อไปนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
ค่ะ
อย่างนี้น้องๆเนี่ยมีกันทั้งหมด เราเมื่อกี้เราได้ทราบข้อมูลก็คือ แปดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปดแห่งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ถ้าแบ่งเป็นแต่ละระดับนี่เท่าไหร่กันบ้างอะคะ
อ๋อก็จะมีในเรื่องของระดับตำบลหรือว่าเทศบาลนี่นะคะก็จำนวน
ค่ะ
เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง แห่งนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ระดับอำเภอก็จะมีจำนวน แปดร้อยเจ็ดสิบแปด แห่งนะคะ
ค่ะ
ในเยาวชนเขตก็คือในเขตกรุงเทพมหานครก็ห้าสิบเขตนะคะ
ค่ะ ห้าสิบเขต
ค่ะแล้วก็ระดับจังหวัดก็เจ็ดสิบหกจังหวัดเจ็ดสิบหกแห่งนะคะแล้วก็ในระดับกรุงเทพอีกหนึ่งแห่งนะคะแล้วก็เป็นแห่งประเทศไทยอีกหนึ่งแห่งนะคะรวมทั้งหมดก็
ค่ะ ค่ะ
แปดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด แห่งค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเขามีการบริหารงานการทำงานกันยังไงบ้างอะคะ
ก็ในการบริหารงานเนี่ยนะคะก็จะมีการคัดเลือกนะคะคณะบริหารสภาเด็กและเยาวชนแต่ละระดับขึ้นมานะคะซึ่งมีโครงสร้างเนี่ยเชื่อมโยงกันทั่วประเทศอย่างเป็นระบบนะคะ
ค่ะ ค่ะ
โดยเริ่มตั้งแต่ระดับตำบลหรือว่าเทศบาลนะคะระดับอำเภอระดับเขตกรุงเทพจังหวัดนะคะซึ่งจะมีคณะบริหารเนี่ยประกอบด้วยประธานสภาหนึ่งคนนะคะแล้วก็มีผู้บริหารเนี่ยอีกไม่เกินยี่สิบคนนะคะหรือยี่สิบห้าคนแล้วก็ส่วนในระดับแห่งประเทศไทยก็จะมีคณะบริหารประกอบด้วยประธานสภาหนึ่งคนนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วก็ผู้บริหารอีกไม่เกินยี่สิบห้าคนโดยจะมีวาระในการดำรงตำแหน่งเนี่ยสองปีนะคะใน
ค่ะ
ในในปีแรกนะคะ แล้วก็ให้มีการจับฉลากออกกึ่งหนึ่งนะคะตามมาตรา
อืม
สามสิบสาม วรรคสอง ที่กำหนดไว้ในกฎหมายนะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะ โดยสมาชิกก็คือเด็กและเยาวชน
ใช่ค่ะ
ทั้งหมดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ คือเด็กและเยาวชนทุกคนก็ต้องผ่านการคัดเลือกมาเป็นระดับก่อนนะคะ ถึงจะมาสู่ในระดับประเทศไทยได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ระดับจังหวัดก็คือจากตำบลอำเภอมาเป็นจังหวัดแล้วก็เป็นประเทศไทยนะคะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นถ้าเรามองไปถึงเด็กๆในแต่ละชุมชนเนี่ย สมาชิกที่จะสามารถเข้ามาร่วมกับสภาเด็กและเยาวชนนี้เป็นใครกันบ้างคะ
เออเด็กทุกคนเลยค่ะ เด็กเนี่ยตั้งแต่จริงๆตามพรบเนาะกฎกฎหมายเด็กพรบคุ้มครองเด็กก็เด็กตั้งแต่แรกเกิดถึง
ค่ะ ค่ะ
สิบแปด ปีเยาวชนก็คือตั้งแต่
ค่ะ
สิบแปด ถึง ยี่สิบห้า ปีนะคะ ก็คือเอ่อรวมแล้วก็คือตั้งแต่แรกเกิดถึง ยี่สิบห้า ปี ก็สามารถที่จะมีสิทธิ์ที่จะเข้ามาสมัครเป็นสมาชิกตรงนี้ได้นะคะ คือโดยเริ่มต้นก็คืออาจจะมีการเข้ามารวมกลุ่มกันก่อนในเรื่องของการทำกิจกรรมต่างๆนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีโอกาสก็สมัครเข้ามาเป็นสมาชิกสภาระดับตำบลก่อนอะไรเงี้ยค่ะค่ะ
ค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็จะมีการคัดเลือกในแต่ละระดับใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะค่ะ
แล้วแต่ละระดับเนี่ยก็จะขยับขึ้นมาทำงานขึ้นมาในระดับที่สูงขึ้นใช่ไหมคะ
ถูกถูกค่ะก็คือระดับตำบลอำเภอจังหวัดเนี่ยก็จะเป็นระดับที่ซ้อนๆกันค่ะคนที่เป็นจังหวัดก็ต้องผ่านตำบลมาก่อน
อืม อืมค่ะ
ผ่านอำเภอมาก่อนถึงจะมาเป็นจังหวัดได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ก็เท่ากับว่าน้องๆก็คือต้องเริ่มจากการเข้าไปมีส่วนร่วมในระดับตำบล
ใช่ ใช่
ใช่ไหมคะแล้วก็เขาอาจจะได้เป็นตัวแทนของตำบลขึ้นมาร่วมในระดับอำเภอ
ค่ะ อำเภอใช่ค่ะแล้วก็มาจากอำเภอก็มาเป็นจังหวัดต่อหรือว่าจากจังหวัดก็มาเป็นประเทศไทยต่ออะไรเงี้ยค่ะค่ะคือน้องที่เป็นประเทศไทยปัจจุบันก็ต้องผ่านมาตั้งแต่สามระดับที่กล่าวมาก่อนนะคะ
อืม อืม ค่ะ
ค่ะ
แล้วสำหรับกิจกรรมอะคะ กิจกรรมของน้องๆสภาเด็กและเยาวชนนี่เขาทำกิจกรรมอะไรกันบ้างอะคะ
โอ้กิจกรรมเนี่ยจะมีเยอะมากนะคะในเรื่องของน้องสภาเด็กและเยาวชนเนี่ยนะคะเริ่มตั้งแต่ในเรื่องของการประชุมก่อนอันดับแรกนะคะพอมาเป็นคณะ
ค่ะ ค่ะ
ของสภาเด็กและเยาวชนเนี่ยก็จะมีการประชุมคณะบริหารสภาเด็กและเยาวชนนะคะในทุกระดับแล้วก็มีการประชุมสามัญประจำปีในระดับต่างๆนะคะมีการจัดสมัชชาเด็กและเยาวชนแห่งชาตินะคะแล้วก็กิจกรรมสร้างสรรค์ตามบริบทของพื้นที่นะคะเพื่อพัฒนาศักยภาพเด็กเยาวชนชุมชนและก็สังคมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการพัฒนาศักยภาพเด็กในเรื่องของสู่ศตวรรษที่
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ด นะคะ
ค่ะ
การรณรงค์ยุติความรุนแรงนะคะการป้องกันการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นนะคะการป้องกันการทุจริตคอร์รัปชันนะคะเรื่องการป้องกันยาเสพติด เรื่องสื่อสร้างสรรค์และก็เรื่องจิตอาสานะคะนอกจากนี้ก็ยังมีในเรื่องของการดูแลสิ่งแวดล้อมนะคะกิจกรรมต่างๆหลากหลายของสภาเด็กและเยาวชนในทุกจังหวัดเนี่ยก็น้องๆก็จะไปทำแล้วก็จะส่งเข้ามารายงานกรมเข้ามาก็จะมีแทบทุกวันนะคะถ้าตามใน
ค่ะ
Facebook ของกรมหรือว่าตามเว็บไซต์กรมเนี่ยนะคะจะมีกิจกรรมของน้องๆสภาเด็กและเยาวชนทุกจังหวัดส่งเข้ามาซึ่งเป็นกิจกรรมดีๆนะคะที่จะส่งเสริมแล้วก็พัฒนาศักยภาพเด็กและเยาวชนนะคะ
ค่ะ ค่ะ ยกตัวอย่างได้ไหมคะ อย่างเช่นอะไรบ้าง
ค่ะ มีเรื่องของจิตอาสาตอนนี้ที่สำคัญอยู่นะคะจิตอาสามีการดูแลผู้สูงอายุนะคะมีการจัดกิจกรรมกับน้องๆในสถานสงเคราะห์นะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็มีกิจกรรมการป้องกันการให้ความรู้กับเด็กและเยาวชนในพื้นที่เรื่องยาเสพติด การป้องกันเรื่องการตั้งครรภ์ไม่พร้อมให้กับเด็กและเยาวชนในพื้นที่ในเขตโรงเรียนนะคะ แล้วก็เรื่องของการป้องกันความรุนแรงในครอบครัว โดยเรามองว่าเด็กและเยาวชนกลุ่มนี้นะคะ ก็จะจะเป็นตัวเชื่อมนะคะอย่างน้อยน้องสภาเด็กและเยาวชนอยู่กับกรมกิจการเด็กและเยาวชนเขาก็รู้เครือข่ายหรือรู้ทรัพยากรที่ที่มีอยู่ที่เขาสามารถจะเอาไปบอกต่อกับคนในชุมชนได้ว่าถ้าเกิดเหตุเกิดปัญหาเกิดอะไรขึ้นมาในพื้นที่เนี่ยคุณมีทรัพยากรคุณมีแหล่งที่จะเข้าไปช่วยคุณได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ เท่าที่ผ่านมาค่ะ เราเราได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของน้องๆที่เข้ามามีส่วนร่วมในการเป็นสภาเด็กและเยาวชนยังไงบ้างคะ
ก็น้องๆทุกคนนะคะก็มีสิทธิ์ที่จะเข้ามามีส่วนร่วมตรงนี้ได้เพียงแค่ว่าให้น้องมีใจรักที่จะทำเรื่องจิตอาสามีใจรักด้านสังคมแล้วก็มีมีความรู้สึกอยากพัฒนาตนเองนะคะอยากพัฒนาศักยภาพตัวเองอยากมีความรู้หรือว่าอยากมีอยากมีอยากมีทีมอยากมีเพื่อนในการทำงานแล้วก็ใช้โอกาสตรงนั้นเข้ามาเพื่อพัฒนาตัวเองเพื่อเข้าสู่ในระดับการเป็นสมาชิกสภาเด็กและเยาวชนในระดับตำบลก่อนแล้วก็ได้เกิดการเรียนรู้ในเรื่องของกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเรื่องของกิจกรรมที่พี่พูดไปเรื่องจิตอาสาหรือว่าเรื่องกิจกรรมสร้างสรรค์อะไรตรงนี้นะคะแล้วน้องก็จะโตขึ้นเข้าเข้ามาระดับต่างๆต่อไปได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ที่ผ่านมาเราคงได้เห็นน้องๆผ่านกันมาหลายๆรุ่นเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เราเราเห็นการเปลี่ยนแปลงของเขายังไงบ้างอะคะ
น้องๆก็ก็โตขึ้นทั้งทางด้านความคิดเนาะเอ่อเริ่มเริ่มแรกบางทีเขามาตั้งแต่เล็กๆเนาะบางคนมาตั้งแต่ประถมประถมหกนะคะมาเป็นมัธยมปลายจนปัจจุบันเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยน้องก็จะเรียนในระดับสูงขึ้นละเป็นระดับปริญญาตรีแล้วนะคะก็คือยี่สิบสาม
ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบสี่นะคะ ก็น้องก็จะมีพัฒนาการที่ดีขึ้นในเรื่องของความคิดนะคะในเรื่องของเอ่อการจัดการการจัดกิจกรรมนะคะแล้วก็มีแนวคิดที่ดีมีแนวคิดใหม่ๆในการที่จะอยู่กับสังคมหรือว่าพัฒนาสังคมตรงนี้ค่ะค่ะ
และสำหรับกิจกรรมที่เวลาน้องๆไปลงในแต่ละพื้นที่ในชุมชนของตนเองเนี่ย เราเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นบ้างคะ
คือน้องๆในในในส่วนส่วนตัวเองเนี่ยนะคะส่วนตัวเขาเองตัวของสภาเด็กและเยาวชนเนี่ย ส่วนหนึ่งเนี่ยเขาอาจจะมีภูมิมีความรู้จากการที่เขาเข้ามามีส่วนร่วมกับหน่วยงานราชการภาคหลายๆหน่วยไม่ว่ากระทรวงพมเองกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงมหาดไทยหรือว่าของปปชอะไรพวกนี้นะเขาก็จะมีองค์ความรู้ตรงนี้อยู่แล้วนะคะทีนี้พอเขามีองค์ความรู้ตรงนี้อยู่แล้วเนี่ยเขาก็สามารถเอาองค์ความรู้ที่เขามีลงในพื้นที่เพื่อไปให้ความรู้กับน้องๆเด็กและก็เยาวชนในพื้นที่ตลอดจนชาวบ้านเองนะคะพี่มองว่าชาวบ้านเองหรือว่าผู้เดือดร้อนไม่ว่าผู้สูงอายุหรือผู้ประสบปัญหาเนี่ยก็ได้รับความรู้ตรงนี้จากน้องๆสภาเด็กและเยาวชนด้วยนะคะค่ะ
อืมค่ะ อย่างนี้น้องๆหลายๆคนพอฟังแล้วอยากจะเข้ามามีส่วนร่วมเขาจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างถึงจะสามารถเข้ามามีส่วนร่วมกับสภาเด็กและเยาวชนได้ค่ะ
ค่ะ คือจริงๆแล้วพี่มองว่าเด็กและเยาวชนทุกคนนะคะสามารถที่จะเข้ามาร่วมกิจกรรมกับน้องเอ่อกับสภาเด็กและเยาวชนในระดับพื้นที่ของตัวเองได้เลยอยู่ตำบลไหนอยู่อำเภอไหนก็สามารถที่จะเข้าได้แต่ว่าคือไม่จำเป็นว่าจะต้องผ่านการเป็นคณะบริหารของสภาเด็กก่อนนะคะหรือว่าเป็นผู้นำเด็กอะไรมาก่อนไม่ไม่จำเป็นนะคะแต่ว่าให้เขามีความพร้อมมีใจรักที่จะทำงานเกี่ยวกับเด็กและเยาวชนมีความรักที่ทำงานในเรื่องของการพัฒนาสังคมนะคะแล้วก็
อืม ค่ะ
ต้องการที่จะพัฒนาตัวเองให้มีศักยภาพที่ที่สูงขึ้นที่ดีขึ้นเนี่ยนะคะ ตลอดจนเขามีความมีใจอ่ะในการทำงานกับกับส่วนรวมอ่ะมีจิตมุ่งบริการในการทำงานนะคะ
ค่ะ
ก็สามารถที่จะเข้ามาทำงานกับสภาเด็กและเยาวชนในระดับพื้นที่ของตัวเองได้แล้วนะคะค่ะ ซึ่งแต่ละจังหวัดเนี่ยสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดเขาจะมีการจัดกิจกรรม อบรมให้ความรู้โครงการเรื่องเสริมสร้างทักษะการเป็นผู้นำหรือว่าอะไรก็จะมีการ ประชาสัมพันธ์โครงการต่างๆเหล่านี้ให้กับน้องๆในโรงเรียนหรือว่าในพื้นที่ ซึ่งน้องๆก็สามารถที่จะเข้ามาร่วมในกิจกรรมนี้ได้ พอเข้าร่วมกิจกรรมแล้วก็จะเห็นศักยภาพของน้องๆแต่ละคนว่าคนไหนมีศักยภาพความเป็นผู้นำมีจิตอาสา มีการมีส่วนร่วมก็ถ้าสนใจจริงๆก็มาสมัครในระดับตำบลได้เลยค่ะ
อืมถ้าน้องๆสนใจสามารถที่จะเข้าไปสมัครกันได้ที่ไหนคะ
ค่ะ ก็ในพื้นที่ก็จะมีจริงๆแล้วในพื้นที่เนี่ยเราจะมี บ้านพักเด็กและครอบครัวนะคะที่เป็นเจ้าหน้าที่ของสภาเด็กและเยาวชนประจำอยู่เป็นพี่เลี้ยงอยู่นะคะซึ่งถ้าน้องๆสนใจคือสภาเด็กจังหวัดเขาจะจัดกิจกรรม
ค่ะ อืม
แล้วก็มีทีมของสภาเด็กจังหวัดเขาจะจัดกิจกรรมในในในพื้นที่เลยนะคะก็สามารถติดต่อผ่านทางที่บ้านพักเด็กก็ได้โดยผ่านพี่เลี้ยงสภาเด็กในพื้นที่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อยากจะให้ผอ.ฝากอะไรถึงน้องๆเด็กๆและเยาวชนกันหน่อยค่ะ
ค่ะพี่มองว่าเด็กและเยาวชนน่ะเป็นกำลังสำคัญของประเทศชาตินะคะที่จะต้องพัฒนาประเทศชาติให้ให้มุ่งไปสู่ที่ดีขึ้นนะคะเพราะงั้นน้องๆเด็กเยาวชนเนี่ยจะต้องมีศักยภาพนะคะในการพัฒนาตนเองนะคะซึ่งการที่เขาจะมีศักยภาพได้เนี่ยสังคมก็ต้องช่วยเขาอาจจะเริ่มต้นตั้งแต่ครอบครัวนะคะพ่อแม่ผู้ปกครองนะคะแล้วก็ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เนี่ยหมายถึงทั้งทุกกระทรวงหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะจะต้องส่งเสริมแล้วก็ให้โอกาสเด็กและเยาวชนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมแล้วก็มีโอกาสในการพัฒนาศักยภาพของตนเองนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยตัวเด็กเยาวชนเองก็จะต้องมีในเรื่องของคุณธรรมแล้วก็จริยธรรมนะคะมีความคิดแล้วก็พัฒนาในทางที่ดีนะคะในเรื่องของทุกๆอย่างที่เขาจะต้องใช้ชีวิตอยู่ในสังคมนะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราได้ทำความรู้จักกับสภาเด็กและเยาวชนกันมากขึ้น
ค่ะ
น้องๆคนไหนที่สนใจก็ไปติดต่อที่บ้านพักเด็กและครอบครัว ไปหาพี่ๆ ทีมพี่เลี้ยง
ที่เป็นพี่เลี้ยงค่ะ
ของสภาเด็กและเยาวชนได้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
สำหรับวันนี้ค่ะ ต้องขอขอบพระคุณผู้อำนวยการณิชาพัฒน์เพชรพันธ์ค่ะ ผู้อำนวยการกองส่งเสริมการพัฒนาและสวัสดิการเด็กเยาวชนและครอบครัว กรมกิจการเด็กและเยาวชนค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คิดสารดี ดี วาย Radio Network.